ตอนที่ 71 อุตสาหกรรมเกิดใหม่ ป้าจางมีธุระที่บ้านเลยขอกลับไปก่อนถ้าเธออยากได้อะไรบอกฉันก็ได้เอาหลักขึ้นไปพักเถอะ เจียงซูเสวียนปล่อยมือจากเธอเหลือบมองดวงตาที่เบิกโตและใบหน้าขาวเนียนของเธอสีหน้าสับสนของเธอทำเอาเขาอดไม่ได้ที่จะขยี้หัวเธอเบาๆด้านชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่ตรงโซฟาอดถามอินเซ้าหยวนขึ้นไม่ได้ว่า เจ้าตัวแสบสาวน้อยคนนั้นคือใครเหรอ อินเซ้าหยวนกำลังคุยธุระอยู่กับอูหงเหวินโดนชายคนนั้นเอ่ยขัดเข้าก็ไม่กล้าว่าอะไรได้แต่ทำหน้าขมขื่นอธิบายว่า พ่อนี้พ่อแก่จนเลอะเลือนไปแล้วเหรอครั้งที่แล้วพ่อยังสงสารคุณหนูรองของบ้านตระกูลกู้แล้วส่งคนไปสืบข่าวอยู่เลย อะไรกันวันนี้กลับจำเธอไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อเป็นเธอนี่เอง อินจี้เหนียนจำเธอได้แล้ว จากนั้นก็หันไปมองเจียงซูเสวียน นี่เจ้าตัวแสบถ้าแกมีเวลาก็คุยกับเจียงซูเสวียนสักหน่อยเด็กตระกูลกู้นั่นลำบากมามากอย่าเอาเธอมาเป็นของเล่นของพวกแกเลย นี่พ่อฉันจริงๆหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เลยหรือไงว่าคุณชายเจียงหูดีเป็นพิเศษแม้แต่เสียงขนนกที่หล่นไกลออกไปเป็น10 เมตรก็ยังได้ยิน อินเซ้าหยวนตีหน้ามึนเขาเหลือบไปเห็นสายตาเฉียบคมของเจียงซูเสวียนแล้วแถมยังใบหน้าด้านข้างที่เย็นชาเหมือนคมมีดนั่นอีกล่ะ นี่ของพ่อลูกเป็นคนชดใช้ซวยแล้ว กู้ซีเฉียวกลับมาถึงห้องเธอมองกระดานวาดภาพผ่านไปครู่หนึ่งความรู้สึกตื่นเต้นถึงได้คลายลง เธอมีเครื่องมือเทพช่วยโกงอย่างระบบ1วันเท่ากับ1ปีแต่เจียงซูเสวียนไม่เหมือนกัน เขาฝึกฝนด้วยตนเองจริงๆแถมการเลื่อนขึ้นถึงชั้นพรสวรรค์ขึ้นไปต้องมีพรสวรรค์แข็งแกร่งแค่ไหนกัน แม้แต่ระบบเองยังตกใจมันไม่เคยเห็นคนที่มีพรสวรรค์สูงส่งเช่นนี้มาก่อน เดี๋ยวนะเฉียวเหมยเหรินดูเหมือนว่าพลังลมปราณในตัวของคุณสงบลงแล้วแฮะ จู่ๆระบบก็ร้องขึ้นด้วยความตกใจ เมื่อครู่กู้ซีเฉียวยังไม่ทันได้สังเกต ดังนั้นเมื่อได้ยินระบบแจ้งบอกก็รีบเดินลมปราณเพื่อตรวจสอบอีกครั้ง จึงพบว่าลมปราณที่เคยไหลเวียนอย่างสับสนหลังจากที่ได้รับการเลื่อนขั้นวิทยายุทธกลับมาเป็นปกติแล้ว หากเทียบกับชีพจรลมปราณที่วิ่งแรงราวกับสายน้ำในแม่น้ำเหลืองเมื่อครู่ชีพจรของเธอในตอนนี้ก็ถือเป็นกระแสน้ำไหลเอื่อยสม่ำเสมอในลำธาร เมื่อครู่ฉันยังคิดอยู่เลยว่าคุณอาจต้องฝึกเดินลมปราณเป็นเดือนในพื้นที่เสมือนจริงเพื่อปรับการเดินลมปราณให้กลับมาเป็นปกติ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเฉียวเหมยเหรินฉันมีเหตุให้สงสัยว่าเมื่อครู่ต้าเจียงช่วยเธอไว้แน่ๆว่าแต่มีคนที่ช่วยเดินลมปราณให้คนอื่นได้ด้วยเหรอเหลือเชื่อเกินไปแล้ว ระบบนั่งเท้าคางอย่างคิดไม่ตก ต้องรู้ก่อนว่าพลังลมปราณของแต่ละคนนั้นแตกต่างเนื่องจากวิธีฝึกฝนของแต่ละคนนั้นต่างกัน ดังนั้นการที่เจียงซูเสวียนสามารถทำได้เช่นนี้ทำให้ทั้งกู้ซีเฉียวและระบบคิดไม่ตกว่าจะอธิบายความสามารถผิดมนุษย์มนาของเขาว่าอย่างไร นี่เป็นความสามารถติดตัวของตระกูลที่สืบทอดวิทยายุทธโบราณงั้นเหรอ กู้ซีเฉียวยื่นนิ้วเรียวขาวออกมากดขมับริมฝีปากบางสีพีชเม้มเล็กน้อยใบหน้าเรียวสวยดูเคร่งเครียดจริงจัง ช่วยตั้งเวลาให้ฉันหน่อยฉันไปทำภารกิจประจำวันก่อน เธอยืนอยู่ในพื้นที่เสมือนจริงเมื่อเพ่งจิตคิดด้านหน้าก็ปรากฏโต๊ะขึ้นมาหนึ่งตัวบนโต๊ะมีพู่กันหมึกกระดาษและแท่นฝนหมึก การฝึกเขียนอักษรเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการขัดเกลาความมุ่งมั่นแห่งจิต ระบบมองกู้ซีเฉียวลงมือเขียนกระดาษแผ่นแรกตัวอักษรบนกระดาษราวกับมังกรเหินหงไร่รำแม้ว่าการตวัดลายเส้นยังมีปัญหาเรื่องการลงน้ำหนักอยู่บ้างจนกระทั่งลงมือวาดแผ่นที่สองตัวอักษรของเธอถึงจะกลับมาคงเส้นคงวาเหมือนเมื่อก่อน เมื่อเห็นเธอเข้าสู่ห้วงสมาธิได้แล้วระบบถึงวางใจหันไปทำธุระของตัวเอง เธอในตอนนี้ยังอยู่ห่างชั้นกับบรรดาคนในตระกูลที่มีวิทยายุทธโบราณนัก ดังนั้นยังไม่ควรเข้ามาอยู่ในแวดวงนี้ ชั้นล่างอินจี้เหนียนคุยธุระของตัวเองเสร็จก็พาอินเซ้าหยวนกลับไปอินเซ้าหยวนยังหนีบอูหงเหวินกลับออกไปด้วยกัน ขณะที่กำลังจะออกจากประตูใหญ่อินเซ้าหยวนก็ล็อกคออูหงเหวินพลางหรี่ตาดอกท้อเอ่ยถามเขา ตอนบ่ายพวกนายไปทำอะไรกันมา ก่อนอูหงเหวินจะก้าวเข้าประตูมาเขาพูดเจ้าไม่หยุดพวกเขาต้องได้ยินอยู่แล้ว เจียงซูเสวียนอาจจะไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่เขาพูดแต่อินเซ้าหยวนไม่ยอมปล่อยผ่านเพราะถึงยังไงเขาก็มองว่ากู้ซีเฉียวเป็นน้องสาวของตน ลมหายใจอุ่นร้อนพ่นรดต้นคออูหงเหวินดิ้นสู้อย่างรับไม่ได้น่าเสียดายที่แรงน้อยนิดของเขาไม่ได้อยู่ในสายตาของอินเซ้าหยวนเลยแม้แต่นิด ในเมื่อต้านทานไม่ได้อีกทั้งยังไม่กล้าล่วงเกินอูหงเหวินจึงทำได้เพียงยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อบ่ายให้อีกฝ่ายฟังโดยดี อย่างนี้นี่เอง อินเซ้าหยวนยกมือข้างที่ว่างขึ้นมาลูบคางตัวเองพลางพยักหน้าอย่างพอใจ เก่งมากจริงๆไม่เลวไม่เลวเหมือนคนในครอบครัวเราเลย อูหงเหวินพยักหน้าพลางกลอกตาไปด้วยหลงตัวเองเสียจริง พวกเขาฝั่งนี้ย่อมไม่รู้ว่าในตอนนี้สถาบันวิจิตรศิลป์กำลังวุ่นวายเป็นอย่างมาก ได้ยินว่าท่านคณบดีใช้เส้นสายที่มีทั้งหมดเพื่อพลิกแผ่นดินตามหาหญิงสาวที่ไม่รู้จักหน้าค่าตาคนนั้น และคนที่รู้เรื่องตั้งแต่ต้นอย่างเซินเนียนจือเองเดิมเธอเองก็เป็นจิตรกรคนหนึ่ง การจะวาดภาพสเก็ตหน้าหญิงคนนั้นจริงๆก็ดูจะไม่ใช่เรื่องยาก แต่ไม่รู้เพราะเหตุใดไม่ว่าพวกเขาจะพยายามนึกสักเท่าไหร่ก็นึกหน้าของเธอไม่ออกทันทีที่หวนนึกถึงก็เจอแต่ความว่างเปล่า คณบดีได้แต่เที่ยวตรวจสอบกล้องวงจรปิดข้ามวันข้ามคืนจนทำให้คนในวงการศิลปะต่างร่ำลือกันไปทั่ว แต่ค้นหาจนผมหงอกไปหลายเส้นแล้วก็ยังหาผู้หญิงคนนั้นไม่เจอ ที่อยู่ของบริษัทจิ๋วเทียนเน็ตเวิร์กเป็นที่อยู่ของบริษัทเดิมของมู่จง location ของออฟฟิศค่อนข้างดี เป็นตึก10ชั้นกลางวงอาคารพาณิชย์ใจกลางเมืองในตอนนี้ยังเป็นช่วงบุกเบิกตลาดของทางบริษัท ดังนั้นบริษัทจึงมีขนาดค่อนข้างเล็ก แต่ถ้าดูจากแนวโน้มการเติบโตก็คงจะเติบโตเป็นบริษัทเทคโนโลยีแนวหน้าได้ไม่ยาก และมีสิทธิ์จะขึ้นไปอยู่ในอันดับต้นๆของโลกได้ หลังจากผ่านการประชาสัมพันธ์ต่างๆแล้วเกมออนไลน์จิ๋วเทียนก็ได้รับการยอมรับจากสาธารณชน เป็นบริษัท network บริษัทแรกที่ก่อตั้งโดยชาวจีนทั้งหมดยิ่งไปกว่านั้นฟังก์ชันและความเป็นส่วนตัวของแต่ละผลิตภัณฑ์นั้นแข็งแกร่งมาก ไม่เพียงแต่เป็นที่นิยมของเหล่าวัยรุ่นแม้แต่คนรุ่นใหญ่ก็ยังมีความประทับใจในผลิตภัณฑ์นี้ ตอนนี้เวลาเหล่าวัยรุ่นเจอหน้ากันคำถามแรกที่ต้องถามก็คือ เธอรู้จักเกมออนไลน์ของบริษัทจิ๋วเทียนไหม นอกจากเกมออนไลน์แล้วพวกเหล่าซอฟต์แวร์อื่นๆของบริษัทก็เป็นที่เลื่องลือทั่วประเทศจีน คนในวงการต่างอยากรู้ว่าทำไมบริษัทจิ๋วเทียนถึงเจ๋งขนาดนี้ ไม่เพียงเท่านั้นบรรดาซอฟต์แวร์ที่เปิดตัวก็ยังสุดยอดมากและไม่ได้ด้อยกว่าเทคโนโลยีของประเทศที่พัฒนาแล้วเหล่านั้นเลย เมื่อกู้ซีเฉียวมาถึงชั้นล่างของอาคารพาณิชย์ก็โทรศัพท์หามู่จงเมื่อมู่จงรับสายก็รีบลงมารับเธอทันที เขาเห็นหญิงสาวยืนอยู่ชั้นล่างเธออยู่ในชุดเดรสสีเหลืองอ่อนหน้าตาจิ้มลิ้มดวงตาดำขลับเมื่อต้องแสงแดดผิวก็ขาวยิ่งกว่าหิมะ เมื่อเห็นมู่จงเดินลงมาเธอก็ยิ้มบางๆให้เขา อามู่อาต้องดูแลทั้งบริษัทดูแลถงถงด้วยลำบากคุณอาแล้วจริงๆไม่ลำบากหรอกได้รับโอกาสขนาดนี้ไม่ใช่ว่าจะมีได้ง่ายๆเมื่อมู่จงได้สติกลับมาก็รีบตอบกลับเธอและพาเธอขึ้นไปชั้นบน จะพูดว่าลำบากได้อย่างไรล่ะ กู้ซีเฉียวมีทั้งเงินมีทั้งแผนการและยังมีมันสมองการที่เธอให้โอกาสเขาก็เหมือนกับเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ บางครั้งเวลาที่เขาตื่นขึ้นมาก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีโอกาสพลิกชีวิตเช่นนี้อีกครั้ง ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเงินมารักษาลูกสาวไม่ต้องกลัวว่าคู่แข่งรายอื่นจะเข้ามาซื้อกิจการที่ตัวเองเพียรก่อตั้ง ต่อให้ไปอยู่ที่ไหนเขาในตอนนี้ล้วนแต่เป็นที่เคารพนับหน้าถือตา แม้กระทั่งเหล่าคนที่เคยอยู่เหนือกว่าเขายังต้องยอมอ่อนน้อมถ่อมตนเอ่ยเรียกเขาว่ากรรมการมู่ ชีวิตแบบนี้คือสิ่งที่เขาต้องการต่อให้จะลำบากแค่ไหนเขาก็ยินดี เพราะเขารู้ดีว่าเขาคงจะหางานที่เหมาะสมกับเขาไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วและคงจะหาคนที่เชื่อใจเขาเช่นเธอไม่ได้อีกแล้วเช่นกัน ตึกบริษัทมีทั้งหมด10ชั้นแต่ความจริงมี7ชั้นที่ยังว่างอยู่เพราะเป็นบริษัทเปิดใหม่ยังรับคนได้ไม่มากฐานะการเงินและขนาดบริษัทก็ยังจำกัด หลังจากผ่านการถูกหักหลังมามู่จงจึงระมัดระวังในการรับคนเข้าทำงานมากขึ้นตำแหน่งพนักงานทั่วไปยังดีหน่อย แต่การสรรหาบุคลากรด้านการจัดการยังคงเข้มงวดเขาจะพิจารณาเยอะมาก สุดท้ายก็ต้องถามความเห็นของกู้ซีเฉียวถึงจะสามารถตัดสินใจว่าจะรับคนคนนั้นหรือไม่ กรรมการมู่สวัสดีค่ะ คนในห้องทักทายมู่จงด้วยรอยยิ้มทันทีที่เห็นเขาเดินเข้ามา มู่จงพยักหน้ายิ้มรับเล็กๆแต่ไม่ได้แนะนำกู้ซีเฉียวให้ที่บริษัทรู้จักเพราะเธอเคยขอเอาไว้ว่าจะเป็นแค่คนที่อยู่เบื้องหลังก็พอ จนกระทั่งคนทั้งสองเดินออกไปแล้วคนในออฟฟิศถึงมาจับกลุ่มคุยกัน นี่เธอคิดว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้เป็นใครคงไม่ใช่พนักงานออฟฟิศเราหรอกเนอะ ตอนที่ 72 เทคโนโลยีที่เจ๋งที่สุดในประวัติศาสตร์ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทเราจริงก็ไม่แย่นะ พนักงานชายใส่แว่นของบริษัทกล่าวขึ้น ผู้หญิงสวยขนาดนี้หายากอยู่นะ เด็กขนาดนี้ก็ได้เข้ามาแล้วหรือว่าผู้หญิงคนนั้นกับกรรมการมู่ พนักงานหญิงที่กำลังเคาะแป้นพิมพ์อยู่เงยหน้าขึ้นพลางส่งสายตามองเพื่อนร่วมงานแนวจะสื่อว่าพวกเธอก็รู้ๆกันอยู่ บ้าหน้าเมื่อกี้เธอไม่เห็นท่าทีของกรรมการมู่ที่ดูเกรงอกเกรงใจผู้หญิงคนนั้นเหรอ ถ้าให้ฉันเดานะเธอคนนั้นอาจจะเป็นบุคคลระดับสูงก็ได้นะไม่ใช่ว่ามีข่าวหรือว่าบริษัทของเรามีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลอินหรอกเหรอ ไม่แน่นะว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะมาจากตระกูลอินก็ได้ พนักงานอีกคนเอ่ยปากคาดเดา บริษัทเราเนี่ยนะจะเกี่ยวข้องกับตระกูลอินฝันไปเถอะ ผู้หญิงคนนั้นทำท่าดูถูก ในสายตาของพวกเขาตระกูลอินเป็นสิ่งที่ห่างไกลเกินเอื้อมตระกูลนี้เป็นดั่งจักรพรรดิของเมืองเอ็น เคยมีคนแอบดูบ้านของตระกูลอินในระยะไกลแต่ยังไม่ทันจะได้ถ่ายภาพใดๆก็ถูกเจ้าหน้าที่พิเศษไล่ออกไปเสียก่อน ตระกูลผู้ยิ่งใหญ่ที่เหล่าตำรวจคุ้มกันอยู่ทุกวันทุกคืนจะมาเกี่ยวข้องกับบริษัทเล็กๆเช่นนี้ได้อย่างไรเลอะเทอะกันไปใหญ่แล้วจะบอกว่าเลอะเทอะได้ยังไงพวกเธอรู้ไหมว่าวันที่ฉลองเปิดกิจการ ตระกูลอินไม่เพียงแต่ส่งกระเช้าดอกไม้มาร่วมแสดงความยินดีแม้แต่คุณชายน้อยแห่งตระกูลอินก็มาด้วยตัวเอง ไม่งั้นเธอคิดว่าบริษัทเล็กๆของพวกเราจะได้รับการช่วยเหลือจากหัวหน้ากรมการค้าขนาดนี้เหรอ พนักงานหญิงอีกคนเถียงกลับอย่างไม่ยอมแพ้ คุณชายอินคุณชายคนเล็กของตระกูลอินคนนั้นน่าหรือ จุดสนใจของสาวๆเริ่มเปลี่ยน ได้ยินมาว่าเขาเปลี่ยนผู้หญิงไวเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าหลายวันก่อนยังมีข่าวลือกับนางเอกคนสวยคนนั้นแต่น่าเสียดายที่หนังสือพิมพ์ไม่กล้าลงรูปเขา แม้แต่หาในเน็ตก็เจอแค่งดแสดงผลเพราะละเมิดกฎหมายเซ็งเป็ด หกพวกเธอถึงขนาดเอาไปเสิร์ชหาเลยหรือจะว่าไปก็ใช่อยู่นะคนแบบเขาต่างจากพวกเราลิบลับ เวลาทำงานยังว่างพอจะมาพูดคุยเรื่องไร้สาระอีกหรืออยากจะโดนหักเงินโบนัสกันใช่ไหม หวังปัวได้ยินเข้าก็ละมือจากงานที่ทำอยู่พลางเดินตรงมาที่ออฟฟิศเพื่อตักเตือนพนักงานเหล่านี้ พนักงานเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นลูกน้องของหวังปัวพวกเธอมีความสามารถสูงและหวั่นเกรงหวังปัวพอได้ยินเขาพูดดังนั้นก็วงแตกรีบหยุดปากทันที ในออฟฟิศ กู้ซีเฉียวกำลังนั่งอ่านสรุปผลงานบริษัทเธอพลิกเอกสารไปมาอย่างรวดเร็ว อ่านจบในไม่กี่อึดใจจากนั้นก็หยิบเอาแผนธุรกิจล่าสุดขึ้นมาพลิกดูอยู่พักหนึ่ง หลังจากที่พลิกอ่านจนจบเธอก็ครุ่นคิดอีกครู่ชี้จุดบกพร่องต่างๆให้มู่จงฟังก่อนจะแก้ข้อผิดพลาดที่ค่อนข้างชัดเจน 2-3 ข้อ มู่จงจดบันทึกประเด็นสำคัญในตอนแรกที่เห็นความเร็วตอนพลิกหน้ากระดาษเขาก็คิดว่ากู้ซีเฉียวคงจะแค่เปิดอ่านผ่านๆแต่ที่ไหนได้เธอตั้งใจและทำความเข้าใจในทุกๆหน้าแถมยังสามารถออกไอเดียเกี่ยวกับแผนการใหม่ได้ด้วย โดยแผนการใหม่นี้พวกเขานั่งคิดกันมา2 วันคิดจนหัวแทบแตกก็คิดไม่ออกแต่เธอมองแค่แวบเดียวก็คิดได้แล้วงั้นหรือ มู่จงมองกู้ซีเฉียวอย่างตกตะลึงปีศาจตนนี้มาจากที่ไหนกันแน่นะ เขาคิดไม่ถึงแน่นอนว่าเธอจะเป็นผู้มีพลังจิตแกร่งกล้าเพียงกวาดตามองก็อ่านหนังสือได้นับ10 บรรทัด ทันทีที่หวังปัวเข้ามาในห้องก็รีบถามกู้ซีเฉียวว่าเธอได้นำเอาซอฟต์แวร์ที่จะให้เขาศึกษามาด้วยหรือไม่เธอพยักหน้ารับ นี่คือซอฟต์แวร์เทคโนโลยีขั้นสูงที่ฉันให้หลานเฉินคุณลองก๊อปปี้แล้วไปศึกษาดู คุณอามู่ช่วยไปติดต่อผู้จัดการของหลานเฉินให้ฉันหน่อยนะคะ เฉียวเหมยเหรินพูดตามจริงนะถ้ารอพึ่งวิวัฒนาการด้านเทคโนโลยีบนโลกของพวกเธอ ฉันเกรงว่าต่อให้ผ่านไป20 ปีก็อาจจะคิดค้นซอฟต์แวร์ทั้ง3อันนี้ออกมาไม่ได้การใช้300คะแนนมาแลกกับซอฟต์แวร์3อันนี้ในตอนนี้ฉันว่าคุ้มสุดๆไปเลยล่ะ ระบบที่อยู่ในพื้นที่เสมือนจริงเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าเป็นกังวล300คะแนนแลกกับซอฟต์แวร์3ระบบ ฟังดูอาจจะแพงมาก แต่มันสามารถทำให้บริษัทใหม่ของเธอได้รับประโยชน์สูงสุดได้ ดังนั้นเพื่ออนาคตที่ดีของกู้ซีเฉียวระบบถึงต้องอดทนไว้ ซอฟต์แวร์ที่กู้ซีเฉียวหยิบออกมาขั้นสูงแค่ไหนมู่จงไม่รู้แต่พอเขาเห็นราคาเปิดประมูลก็พอจะรู้ได้ว่ามูลค่าของซอฟต์แวร์นี้ไม่เบาแน่ๆดังนั้นเมื่อได้ยินว่าเธอจะยกซอฟต์แวร์นี้ให้กับบริษัทหลานเฉินโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเขาก็ค่อนข้างปวดใจ อยู่ๆก็เหมือนโปรยเงินเฉียด10 ล้านออกไปจากมือเสียอย่างนั้น ในสมองของเขานึกภาพในวันที่เปิดบริษัทวันนั้นอินเซ้าหยวนเป็นคนนำกระเช้ามาร่วมแสดงความยินดีด้วยตัวเขาเอง เพื่อสานสัมพันธ์เช่นนี้หากต้องแลกด้วยซอฟต์แวร์ 2-3 อันก็คงไม่เป็นไรใช่ไหม แต่ไม่รู้ทำไมยังรู้สึกว่าบริษัทขาดทุนอยู่เลย มู่จงยังคงลังเลใจแต่ก็ให้ผู้ช่วยของเขาไปติดต่อผู้บริหารระดับสูงของหลานเฉิน ส่วนหวังปัวก็นำเอาซอฟต์แวร์ที่กู้ซีเฉียวให้เขาไว้เมื่อครู่มาทำการคัดลอก เขาเพิ่งเปิดคอมพิวเตอร์อักษรหนึ่งบรรทัดก็เด้งขึ้นมาในกล่องโต้ตอบบนหน้าเดสก์ท็อป เธอเป็นคนสร้างซอฟต์แวร์นี้เองเหรือจาก X หวังปัวตกใจจนขยี้ตาตัวเองหลายครั้งคนที่ส่งข้อความนี้มาเป็นแฮกเกอร์เลื่องชื่อในวงการ นี้พวกเทพเทพจะทำตัวลึกลับเป็นเทพมังกรเห็นหัวไม่เห็นหาง เมื่อก่อนเขาทำได้เพียงแหงนหน้ามองภูเขาลูกใหญ่เท่านั้นแต่ใครจะคาดคิดว่าขณะนี้เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จะพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงเช่นนี้ หวังปัวรู้สึกราวกับตัวเองกำลังฝันไปและพิมพ์ตอบก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กด้วยสติเลื่อนลอย คุณคือเทพเอ็กตัวจริงเหรอเนี่ยผมศรัทธาในตัวคุณมานานมากแล้ว อีกด้านหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติกเด็กหนุ่มรูปหล่อผมดำดวงตาดำขลับกำลังมองดูข้อความที่ตอบกลับมาทีละบรรทัด และซอฟต์แวร์ใหม่อีก 2-3 ตัวแววตาก็พลันเป็นประกายลุกโชน ผ่านไปสักพักเขาก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำสุดท้ายแล้วความพยายามที่จะแฮ็กซอฟต์แวร์อันใหม่นี้ของเขาก็ไม่เป็นผล หากเป็นเมื่อก่อนเขาคงไม่เชื่อว่าจะมีซอฟต์แวร์ไหนที่คนอย่างเขาจะแฮ็กไม่ได้แต่มาวันนี้ความจริงก็ปรากฏต่อหน้าเขาแล้ว นั่นทำให้เขาทั้งตื่นเต้นและประหลาดใจเห็นทีคงถึงเวลาแล้วที่เขาจะกลับไปที่เมืองเอ็นอีกครั้ง แวดวงไฮโซในเมืองเอ็นต่างก็รู้ดีว่าหลานเฉินเป็นของใครแม้จะมีคนพูดว่าทหารและการเมืองไม่ควรข้องเกี่ยวกับธุรกิจ แต่เมื่ออินเซาหยวนจะเปิดบริษัทเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ไม่มีใครกล้าทักท้วงอะไร แม้กระทั่งคุณปู่แห่งตระกูลอินยังไม่ทักท้วงแล้วจะมีใครกล้าห้ามปรามเขาได้ แต่ไรมาอินเซาหยวนไม่ได้ใส่ใจบริหารบริษัทนี้เท่าไหร่นัก เดิมทีเขาก็ไม่ได้มีพรสวรรค์ที่จะบริหารธุรกิจเป็นทุนเดิม อีกทั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขาอยู่แต่ในเมืองหลวงตี้ตูเลยไม่ค่อยได้ใส่ใจกิจการของหลานเฉินสักเท่าไหร่ ยังดีที่เหล่าคณะผู้บริหารของหลานเฉินสามารถควบคุมสถานการณ์โดยรวมได้ อินเซาหยวนคนนี้ถึงแม้จะโง่แต่มีเงินเยอะคนอื่นๆต่างก็ให้เกียรติเขามิเช่นนั้นป่านนี้บริษัทลุ่มๆดอนๆเช่นนี้มีหรือจะยังอยู่ต่อได้ ทันทีที่ผู้บริหารระดับสูงมีโอกาสพบตัวอินเซาหยวนก็รีบพาตัวเขามาที่ห้องประชุมใหญ่ทันที อินเซาหยวนพอจะรู้ว่าตัวเองไม่ควรทำตัวเช่นนี้จึงทำทีเคร่งขรึมยอมรับและนั่งฟังนิ่งๆในห้องประชุม เหล่าบรรดาทีมผู้บริหารเห็นเขามีท่าทีเช่นนั้นก็โล่งใจไปเปราะหนึ่ง ไม่ใช่ว่าพวกเขาบ้าดีเดือดหรอกนะหากคุณชายท่านนี้ไม่อยากมาประชุมจริงๆไม่ว่าใครก็คงบังคับเขาไม่ได้ที่พวกเขาเชิญอินเซาหยวนมาร่วมประชุมในวันนี้ก็เพราะบริษัทจิ๋วเทียนเน็ตเวิร์กที่กำลังเป็นที่พูดถึงอยู่ทั้งเมืองในขณะนี้ บริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่นี้กำลังผลักดันซอฟต์แวร์ตัวใหม่ 2-3 ตัวเข้ามาในตลาดประมูล คนในตลาดประมูลต่างประเมินมูลค่ากันว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้สามารถประมูลขายได้สูงสุดถึง 4 ล้าน เมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปก็ทำเอาคนในวงการแตกตื่นแถมมูลค่าบริษัทจิ๋วเทียนก็สูงขึ้นจนทำลายสถิติใหม่ด้วย แต่สิ่งที่บริษัทหลานเฉินกังวลก็คือคู่แข่งของบริษัทประมูลซอฟต์แวร์ไปได้ตัวหนึ่ง ตอนนี้พวกเขายังปิดปากเงียบเขายังไม่รู้ว่าเป็นซอฟต์แวร์อะไรเพียงแต่รู้ว่าในตอนนี้พื้นที่สื่อโฆษณาของพวกเขามีมากขึ้นกว่าเดิมมาก จนแทบจะกลบหลานเฉินไปแล้วเลยทำให้บรรดาผู้บริหารของหลานเฉินก้นร้อนนั่งไม่ติด หลังจากที่ทุกคนได้หารือกันพวกเขาก็คิดว่าอินเซาหยวนน่าจะพอรู้จักกับคนในจิ๋วเทียนอยู่บ้าง เลยอยากจะให้อินเซาหยวนไปช่วยถามว่าจิ๋วเทียนจะยินดีขายซอฟต์แวร์อีกตัวให้หลานเฉินหรือไม่ เมื่อรู้ว่าพวกเขาตามหาตนเพราะเรื่องนี้อินเซาหยวนก็ไม่ค่อยอยากเชื่อสักเท่าใดนักถึงกับคิดว่าผู้บริหารระดับสูงคนนี้กำลังพูดเล่นกับตน ความหมายของพวกคุณก็คือบริษัทจิ๋วเทียนเน็ตเวิร์กนั่นเก่งกาจขนาดนั้นเลยจริงๆเหรอ ดีกว่ากล้องไมโครสำหรับการทหารที่ผมซื้อมาตั้งแพงจากประเทศเอ็มไหม ใช่เลยครับ ผู้บริหารตอบด้วยสีหน้าเคร่งขรึม แต่คนที่ชื่อมู่จงจากจิ๋วเทียนค่อนข้างเล่นตัวผมพยายามติดต่อเขาหลายครั้งแต่เขาก็ยังไม่ยอมตกลงขาย พวกเราเลยคิดถึงคุณขึ้นมาพวกเราจะแพ้คู่แข่งแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด อินเศร้าหยวนพิงพนักเก้าอี้รีตาพลางไถโทรศัพท์เล่นไปมาเห็นได้ชัดว่าไม่สนใจฟังคำพูดของผู้บริหารเลย คนอย่างเขาย่อมไม่มีทางรู้ว่าเทคโนโลยี Microsoft นั้นมีความสำคัญขนาดไหน เหล่าผู้บริหารเห็นเขาเป็นดังนี้ก็ร้อนรนมากยังดีที่มีเสียงโทรศัพท์ดังแทรกขึ้นมาก่อน ทันทีที่ผู้บริหารเห็นชื่อปลายสายก็มีท่าทีดีใจและรีบรับสายนั้นทันที ตอนที่ 73 งานเลี้ยงก่อนแยกย้าย คนปลายสายที่โทรเข้ามาคือคนที่บรรดาผู้บริหารหลานเฉินอยากเจอแต่ไม่เคยได้เจอ หลังจากที่วางสายผู้บริหารคนนั้นก็มองมาที่อินเซาหยวนด้วยสายตาเคารพเทิดทูน คุณชายอินที่แท้คุณก็ได้ซอฟต์แวร์ของจิวเทียนมาไว้ในมือแต่แรกแล้วนี่เอง เมื่อครู่กรรมการมู่โซมาติดต่อว่าจะมอบซอฟต์แวร์กับอุปกรณ์ต่างๆให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย อินเซาหยวนผู้ได้รับการเคารพเทิดทูนงุนงงเล็กน้อย ขณะนี้เขาตระหนักรู้ได้แล้วว่าที่ผู้บริหารพูดไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเขาเก็บท่าทีไม่ใส่ใจหางตาเฉียงขึ้นเล็กน้อย งั้นที่พวกคุณบอกว่าซอฟต์แวร์ของพวกเขาสุดยอดไม่ใช่ว่าล้อผมเล่นน่าสิ ในตลาดตีมูลค่าไว้ประมาณนี้จริงๆครับเรื่องนี้คนในวงการต่างก็รู้ๆกัน ผู้บริหารระดับสูงยิ้มจนเอ๋อไปแล้วซอฟต์แวร์ของบริษัทจิวเทียนเน็ตเวิร์กเชียวนะตั้ง3ตัวแน่ ไม่รู้จะบรรยายความรู้สึกดีใจที่มีในตอนนี้ได้อย่างไร คุณชายเศร้าอย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวซอฟต์แวร์ก็จะมาส่งแล้วถึงตอนนั้นพวกเราจะให้ทีมผู้เชี่ยวชาญสาธิตให้คุณดู อินเศร้าหยวนหยิบมือถือขึ้นมารอคอยอย่างอดทนเป็นครั้งแรก ทั้งสองบริษัทอยู่ในศูนย์กลางธุรกิจเดียวกันไม่ห่างไกลกันมากดังนั้นไม่นานซอฟต์แวร์ก็มาส่งถึงบริษัท ผู้เชี่ยวชาญไอทีของบริษัทได้ถูกเรียกตัวมาช่วยกันดูแม้แต่อินเศร้าหยวนก็แวะไปดูอยู่ครู่หนึ่ง เขาไม่รู้เรื่องพวกโค้ดระบบต่างๆแต่เมื่อช่างเทคนิคได้มาติดตั้งจนเรียบร้อยทันใดนั้นภาพโฆษณาแบบต่างๆก็ปรากฏขึ้นมาเป็นรูปทรงสามมิติหลากสี ช่างเทคนิคถึงกับอุทานออกมาด้วยความดีใจ ผมยังไม่ได้ทำความเข้าใจซอฟต์แวร์นี้ทั้งหมดจึงยังแสดงผลได้แค่นี้ ด้านในซอฟต์แวร์นี้มหัศจรรย์มากขอเวลาให้ผมศึกษาอีกสัก 2-3 วัน แล้วผมจะสร้างภาพโฆษณาที่เจ๋งที่สุดในโลกให้ทุกคนได้ดูเองครับ อินเศร้าหยวนไม่ค่อยเข้าใจของพวกนี้เท่าใดนัก แต่เมื่อเห็นความตื่นเต้นยากจะควบคุมของช่างเทคนิคเหล่านี้ เขาก็ซ่อนความไม่อยากเชื่อไว้ในใจ บริษัทจิวเทียนส่งซอฟต์แวร์มาให้ปัญหาแก้ไขได้เรียบร้อยแล้ว บรรดาผู้บริหารไม่รั้งตัวเขาไว้อีกต่อไปอินเศร้าหยวนถึงเดินกลับออกมาจากตึกหลานเฉินอย่างงงๆจริงๆแล้วที่เขาคบค้าสมาคมกับกู้ซีเฉียวไม่ใช่เพื่อหวังผลอะไร 1. เพราะสาวน้อยคนนี้หน้าตาสวยนิสัยเข้ากับเขาได้ 2. เพราะเจียงซูเสวียนดูแลเธอดีเหลือเกินเขาจึงตามน้ำรับเธอคนนี้เป็นน้องสาวของตัวเอง ในสายตาของคนอื่นๆคงคิดว่ากู้สีเฉียวเอาเปรียบเขาแต่ไม่แน่ว่าคนที่เอาเปรียบจริงๆอาจจะเป็นเขาก็ได้ อินเซ้าหยวนปฏิเสธนะสาวงามคนหนึ่งอย่างอารมณ์ดีโทรศัพท์หากู้ซีเฉียวเพื่อนัดเธอออกมากินข้าว ตอนที่กู้ซีเฉียวรับสายเธออยู่ที่ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่พอคุยธุระกับมู่จงเสร็จเธอก็มาที่นี่ เมื่อได้ยินอินเซ้าหยวนเอ่ยปากเชิญเธอก็กุมขมับอย่างช่วยไม่ได้ วันนี้ดูถ้าจะไม่ได้ฉันมีธุระกับเซียวอวินไว้คราวหน้านะเดี๋ยวฉันเลี้ยงนายเอง เธอเพิ่งเคยมาร้านอินเทอร์เน็ตเป็นครั้งแรกในสองชาติภพกู้ซีเฉียวรู้สึกชอบมาก อันที่จริงเธออยากจะตรงกลับบ้านเลยทันทีแต่อูหงเหวินโทรเรียกเธอให้มาหาเขาที่ร้านอินเทอร์เน็ต ที่ทำให้เธอไม่เข้าใจก็คือคนอย่างเซียวหวินก็มาในที่แบบนี้ด้วย เธอแสดงบัตรประชาชนด้วยความรู้สึกสับสนกู้ซีเฉียวจ่ายเงินค่าเข้าสอดสายสายตามองหาหนึ่งรอบ ไม่นานก็มองเห็นอูหงเหวินและเซียวอวินพวกเขาไม่ได้เหมาห้องไว้เพียงมานั่งตรงมุมหนึ่งในโถงใหญ่แถมใส่หูฟังไว้จนเธอเดินเข้าไปใกล้ก็ยังไม่รู้ตัว เมื่อพวกเขาเห็นกู้ซีเฉียวมาอูหงเหวินก็ลุกขึ้นให้เธอนั่งแทน เธอคงจะไม่รำคาญเสียงดังหรอกเนอะฉันคิดว่ามาร้านอินเทอร์เน็ตทั้งทีต้องมานั่งที่โถงเล่นถึงจะสะใจ เห็นท่าทีไม่ได้รังเกียจอะไรของกู้ซีเฉียวอูหงเหวินก็ยิ้มออกมา ฉันจะสอนเธอเล่นเกมนี้ของจิวเทียนเกมนี้ขนาดเซียวอวินเล่นแล้วยังเลิกไม่ได้เลย ได้ยินดังนั้นความรู้สึกของกู้ซีเฉียวก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก แม้ว่าเกมออนไลน์นี้เป็นฝีมือของเธอเอง แต่เธอไม่เคยลงเล่นจริงจังแบบนี้มาก่อน กดเข้าไปป้อนชื่อแบบเป็นชื่อในเกม อูหงเหวินลงมือสอนกู้ซีเฉียวเล่นเกมทีละขั้นตอนเขากลัวว่าเธอไม่เข้าใจเลยอธิบายอย่างชัดเจน กู้ซีเฉียวตั้งใจพิมพ์ชื่อสมมุติของตนเข้าไปสี่คำว่าอี้กู้เชียนเหนียน คุณได้เข้าสู่ชุมชนมือใหม่กรุณากด NPC เพื่อรับภารกิจเริ่มต้นรออีกสักครู่เราจะเปิดรหัสเพื่อพาคุณเข้าไป อูหงเหวินเบียดไล่ให้เด็กที่นั่งข้างๆย้ายที่ไปพลางลงทะเบียนบัญชีของตนในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเขา และสอนกู้ซีเฉียวเล่นเกมพลางเอ่ยปากชมเกมนี้ไม่หยุด ไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดค้นเกมนี้นะไม่ว่าจะเป็นเสียงกราฟิกความเร็วฟีเจอร์ต่างๆหรือกระทั่งลำดับความยากก็ออกแบบมาได้ตรงใจฉันเลย หลายครั้งที่ฉันเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เกมแต่มันคือชีวิตจริงๆฉันเข้าใจมาตลอดว่าเกมแบบนี้มีแต่เมืองนอกจะพัฒนาขึ้นมาได้คิดไม่ถึงว่าคนจีนอย่างเราเราจะทำได้ก่อน ฉันพอจะวาดฝันเห็นเกมจิ๋วเทียนนี้เบียดขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้เลยล่ะ อูหงเหวินพูดด้วยความตื่นเต้นพล่ามเรื่องนี้ไม่หยุด สำหรับสิ่งที่เขาพูดกู้ซีเฉียวฟังด้วยรอยยิ้มจางๆเครื่องหน้าของเธอสวยงามคิ้วตางดงามดั่งภาพวาดสายตาที่จริงจังจดจ่อของเธอดูอ่อนโยนเหลือเกิน อูหงเหวินยิ่งพูดยิ่งมัน กู้ซีเฉียวอาจจะมีความสามารถในด้านต่างๆมากมายแต่ความสามารถในการเล่นเกมออนไลน์จัดอยู่ในเกณฑ์บ้านๆไม่ได้แย่มากแต่ก็ไม่ได้เก่งมากเธอยังสู้ฝีมือเซียวอวินไม่ได้แต่เธอก็ไม่ได้ชอบเล่นเกมออนไลน์สักเท่าไหร่ หากแต่เจ้าระบบกลับชื่นชอบเกมนี้เป็นอย่างมากกู้ซีเฉียวเลยปล่อยให้เจ้าระบบเล่นแทนไป ในฐานะที่ระบบก็เป็นเครือข่ายเสมือนที่ทรงพลังที่สุด มันได้ให้กำเนิดปัญญาของตน แม้กระทั่งไฟว่อนของทั้งโลกก็ไร้ประโยชน์ต่อหน้ามันกับแค่เล่นเกมออนไลน์ยิ่งไม่ต้องพูดถึง อ้อเกือบลืมไปเลย เซียวอวินที่เล่นอยู่หน้าคอมเด้งหันขวับมาทางกู้ซีเฉียว เมื่อวันหัวหน้าห้องบอกให้ฉันเรียกเธอไปงานเลี้ยงอำลาด้วยตอนนี้กี่โมงแล้วตายแล้วลืมไปเลย อูหงเหวินเหลือบมองที่คอมพิวเตอร์ 4:25 น.แล้ว หัวหน้าห้องนัดให้เราไปเจอกันก่อน5 โมงยังดียังไม่เลยเวลา เซียวอวินโล่งใจไปเปราะหนึ่ง พรุ่งนี้เป็นวันประกาศผลคะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัยซึ่งถึงตอนนั้นบางคนอาจจะดีใจบางคนอาจจะเสียใจกับผลคะแนนสอบ ดังนั้นนักเรียนส่วนใหญ่จึงเลือกวันก่อนประกาศคะแนนมาเลี้ยงฉลองเรียนจบกันเสียก่อน หัวหน้าห้องของพวกเขาจึงเลือกเอาวันก่อนหน้า1 วันมาเป็นวันเลี้ยงอำลา หากแต่หัวหน้าห้องติดต่อกู้สีเฉียวไม่ได้เลยได้แต่กำชับผ่านเซียวอวินให้พากู้สีเฉียวมาด้วยให้ได้ สถานที่นัดรวมตัวกันก็คือสถานบันเทิงที่พอใช้ได้แห่งหนึ่งเซียวอวินมองจากไกลๆก็ตกใจเล็กน้อย คิดไม่ถึงว่าหัวหน้าห้องของพวกเราจะรวยขนาดนี้ จุดโฟกัสของเธอนี่แปลกเสมอเลยนะ กู้ซีเฉียวหัวเราะน้อยๆเธอมองเห็นหัวหน้าห้องยืนอยู่ตรงประตูแล้ว คนที่รวยที่สุดในชั้นนี้น่าจะเป็นเธอไม่ใช่เหรอ เซียวอวินลอบมองค้อนไปที่กู้ซีเฉียว ไม่เธอต่างหาก กู้ซีเฉียวได้แต่เอามือลูบจมูกไม่พูดอะไรอีกหัวหน้าห้องเห็นเธอทั้งสองคนแล้ว สองสาวสวยมาถึงกันแล้วหากยังไม่มาอีกใหญ่พวกนี้ต้องรุมถึงฉันแน่ๆตอนที่พวกเธอทั้งสองตามหัวหน้าห้องเข้าไปในห้องส่วนตัวก็พบว่าคนอื่นๆมากันพร้อมหน้าแล้ว เมื่อเห็นหัวหน้าห้องพาสองสาวเข้ามาเด็กหนุ่มก็เข้าไปตบบ่าหัวหน้าห้องเบาๆหัวหน้าห้องนี่ใช้ได้เลยนะขอชนก่อนสัก3 แก้ว หัวหน้าห้องโดนมอมเหล้าทีเดียว3 แก้วรวด สาวสวย ผู้คนเหล่านั้นต่างไล่ทักทายกู้ซีเฉียวพวกเขาแบ่งออกเป็น2 โต๊ะก่อนจะให้กู้ซีเฉียวนั่งอยู่ที่โต๊ะหลัก เซียวอวินก็พลอยฟ้าพลอยฝนได้นั่งที่โต๊ะนั้นไปด้วย ทุกคนรู้ว่าฉันเกือบล้มเลิกการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเพราะเรื่องครอบครัวฉันเก่งไปทางวิชาคณิตศาสตร์ ตอนที่ฉันใกล้จะหมดหวังยังดีที่มีเสี่ยวกู้และพวกเธอทำให้การสอบครั้งนี้ฉันทำได้มากกว่าการสอบทั่วไปซะด้วยซ้ำขอบคุณเธอนะและขอบคุณทุกคนจริงๆหญิงสาวที่นั่งอยู่ตรงข้ามกู้สีเฉียวลุกขึ้นมายกแก้วเหล้าขอบคุณเธอหญิงสาวพูดไปขอบตาก็เริ่มแดง หลายคนต่างบอกให้เธอยอมแพ้แต่ยังดีที่คนในห้องทั้งหมดเป็นกำลังใจให้เธอฝ่าฟันมาได้ ไม่พูดอะไรมากแล้วเสี่ยวกู้ฉันขอชนแก้วขอบคุณเธอ คนที่อยู่โต๊ะข้างๆพากันมาห้อมล้อมพวกเขารู้ดีว่าพวกเขาผ่านการสอบครั้งนี้มาได้เพราะกู้ซีเฉียว เป็นเพราะเธอทำให้พวกเขาข้ามผ่านอุปสรรคจนสร้างปาฏิหาริย์มาได้ จนกระทั่งตอนที่ทำข้อสอบจำลองครั้งสุดท้ายคะแนนเฉลี่ยของห้องพุ่งทะยานขึ้นไป จนทำเอาครูหัวหน้าชั้นที่ไม่ชอบพวกเขามาตลอดถึงกับตาโตอ้าปากค้าง พวกเขาเชื่อว่าเมื่อคะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัยออกมาก็คงไม่ต่างจากตอนทำข้อสอบจำลองมากนัก นี่คือความมั่นใจและเป็นความมั่นใจที่กู้ซีเฉียวสร้างให้กับพวกเขา